วันนี้น้องของขวัญมาเที่ยวที่ The Buffalo Amphawa จังหวัดสมุทรสงคราม นี่ถึงทางเข้ารีสอร์ทแล้วด้านขวามือก็จะเป็นคาเฟ่นะทุกคนสำหรับใครที่ไม่พักก็มาคาเฟ่ได้มีซูชิมีอาหารญี่ปุ่นขาย ทางเข้าก็ดูธรรมชาติมากๆ มาถึงที่ล็อบบี้และนี่เลยจุดขายของเขาก็จะคือ Buffalo หรือควายนั่นเองนี่ น้องพนักงานต้อนรับดีมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่กินอาหารเช้านะทุกคน เรากำลังเดินไปที่พักกันแล้ว ตกแต่งด้วยไม้หวาย สานเป็นตัวนู่นตัวนี้โหสวยงามมากๆทุกคน น้องของขวัญเดินนำป๊าป๊าหน่อยห้องเราอยู่ไหน โอเค เจอผนังปลาสวยน้องของขวัญขอถ่ายรูปหน่อย โอ้ใจเย็นลูก อย่าเพิ่งไปที่สระนะ ห้องเราติดสระเราไปดูห้องกันก่อนไหมคะลูกสาว โอเค ไปเข้าห้องกันก่อนปะ เปิดห้องมาทุกคนก็จะประมาณนี้ป๊าป๊านอนพื้นแน่เลยคืนนี้ บนเตียงให้คุณแม่กับน้องของขวัญนอนด้วยกัน โอเคป๊าพามาดูห้องน้ำ และก็มีประตูเปิดมาด้านหลังที่พักมันก็จะดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่ายุงก็น่าจะเยอะด้วยนะทุกคน โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้ากันลูกน้องของขวัญอดไม่ไหวแล้ว มาที่สระน้ำอีกแล้วน้องของขวัญ <laughs> เป็นเด็กที่ชอบเล่นน้ำที่สุดในโลกเลย แต่วันนี้จะให้เล่นแค่ชั่วโมงเดียวพอนะ เพราะว่าน้องของขวัญเพิ่งจะหายไข้มา โอเค เล่นได้โลดลูกตามสบายเลยค่ะ ลูกสาว โอเค ไม่เอาหน้าจุ่มแล้วก็ไม่กินน้ำนะ แต่ฝนเจ้ากรรมดันตกซะก่อน ยังไม่ทันได้เห็นควายเลยไว้ต่อ อี พี หน้านะ